โอ้โหนะครับสวัสดีครับแม่ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการโอเคชาร์ตนะครับแม่รายการที่เราจะมาจัดลำดับเพลงลูกทุ่งไทยดังปังกันเลยทีเดียวแม่วันนี้มาเป็นสไตล์เหลี่ยมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญของเรียมแม่ก็เรียกได้ว่ามาหาน้องเรียมนะครับแม่ก็โอ้โหนะครับมาซะแบบขนาดนี้นะครับแม่วันนี้มาเสื้อลายเลยคุณผู้ชมครับ <laughs> เต็มที่เลยทีเดียวนะครับผมเอาว่ากันไปนั่นแหละนะครับในบรรยากาศของเพลงลูกทุ่งไทยนะครับรายการที่เราจะมานะครับร่วมกันอนุรักษ์ผลงานเพลงลูกทุ่งไทยนะครับให้เข้ามาอยู่ในชาร์ตของรายการโอเคชาร์ตประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาดีๆแบบนี้เริ่มตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติเป็นต้นไปนะครับจนถึงเวลา 1 ทุ่มนะครับแหมเราก็จะมาทราบผลแน่นอนว่าเพลงไหนจะเข้ามาอยู่ในชาร์ตของเรากันบ้างนะครับโดยออฟธนบดีนี่แหละจะเป็นผู้นำพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปทราบว่าเอ๊ะจุดหมายปลายทางนี่อยู่ตรงไหน นะครับลิเก <laughs> ว่ากันไปนั่นแหละนะครับผมอ่ะว่ากันต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของชาร์ตหลายๆท่านเขาสอบถามมาเหมือนกันว่านี่นะครับอยากจะให้เพลงศิลปินหลายๆท่านหลายๆค่ายหลายๆเบอร์นี่แหละนะครับเข้ามาอยู่ในชาร์ตของเราเนี่ยต้องทำอย่างไรกันบ้างไม่ยากคุณผู้ชมครับเพียงแต่คุณกดพิมพ์ชื่อเพลงศิลปินที่อยู่ในใจของคุณวันนี้นะครับกดส่งได้นะครับที่หมายเลขนี้ 4689600 นะครับแหมเบอร์นี้เหมือนที่ขึ้นหน้าจอแบบนี้แน่นอนนะครับเพลงที่คุณชอบนี่ก็จะเข้ามาอยู่ในชาร์ตของเราอย่างแน่นอนนั่นเองนะจ๊ะเอาล่ะเดินหน้ากันต่อไปได้ครับก่อนที่จะไปรับทราบถึงลำดับเพลงในรอบของวันนี้ว่าเพลงไหนมาอยู่ในชาร์ตของเรานะครับมาลุ้นกันก่อนนะครับว่าเอ๊ะเมื่อวานนี้หลายๆท่านอาจจะไม่ได้ชมกันนะครับว่าเพลงไหนมาอยู่ในชาร์ตของเรากันบ้างนะครับทวนก่อนเลยดีกว่านะครับมาที่ลำดับที่ 5 เมื่อวานนี้นะครับเป็นเพลงของนี่เลยนะครับเป็นเพลงที่เขาเรียกได้ว่าเข้ามาใหม่นะครับอยู่ในใจของใครหลายคนที่เขาส่งกันเข้ามาด้วยนะครับลำดับ 5 เมื่อวานนี้นะครับศิลปินจากค่ายเพลงรถไฟดนตรีนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าใจหายจากวงกระบือนั่นเองครับลำดับ 4 เข้ามาใหม่เช่นเดียวกันนะครับวงกางเกงกับเพลงที่มีชื่อว่าเงาครับลำดับ3นะครับของเล่นที่พูดได้เพียวๆนั่นเองครับลำดับ 2 เกลียดคนสวยหนูมิเตอร์ส่วนลำดับที่1นะครับเมื่อวานนี้รักคนมีแฟนอัลบั้มใหม่ล่าสุดของเอกเซียนั่นเองนะจ๊ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ5ลำดับเพลงเมื่อวานนี้โดนใจกันบ้างก็เปล่านะครับอยากจะให้เพลงต่างๆที่รายงานไปของเมื่อวานนี้นะครับมาอยู่ในชาร์ตของวันนี้และวันต่อๆไปนะครับทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันใน 4689600 นะครับคลิกมาได้ที่เบอร์นี้รับเต็มที่ไม่อั้นอย่างแน่นอนกันเลยนะครับผมเอาล่ะนะครับมาลุ้นกันในรอบของวันนี้แต่อย่าพึ่งนะครับแกล้งไม่ได้แกล้งเล่นนะครับแต่ว่าจะส่งคุณผู้ชมนะครับไปชมในส่วนของ VTR 5 เพลงเมื่อวานนี้นะครับพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลย รายงาน 5 อันดับโอเคชาร์ตเมื่อวานนี้